สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Club Hi Friend ครับ ผม วี เจ ไปครับ ทำไมอ่ะ ไม่เหมือนไปเหรอ ไปนี่ไป <laughs> ไม่ไปก็ได้ คุณไปเขาป่วยครับ ตอนนี้ก็ยังรับหน้าที่แทนเขาอยู่นะครับ ผม วี เจ Note ครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับรายการนี้นะครับผม รายการนี้ก็เหมือนเดิมครับ ความสนุกสนานยังครบถ้วนอีกเหมือนเดิมครับ ผมมารับผิดชอบหน้าที่แทนคุณไปเพราะว่าคุณไปเออ เออป่วยโอ้ใช้คำว่าป่วยไม่ได้เพราะว่านานไป ก็อาจไม่รู้หรือเสียชีวิตไปแล้วไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่า Club Hi Friend ครับความสนุกสนานยังอยู่เหมือนเดิมแน่นอนครับผมเพราะว่าเทปนี้ที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยนะครับเรามาถ่ายทำเรื่องราวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ในวงการเพลงคอนเสิร์ตหนึ่งครับเพราะว่ามีสองคู่ดูโอครับเขาเป็นพระเอกของคอนเสิร์ตครั้งนี้เพราะเป็นชื่อวงชื่อคู่ดูโอของเขาอยู่แล้วนั่นก็คือ RAPTOR สองพันสิบสอง นะครับ Encore Concert นั่นเองครับผมก็ทั้งหลุยและก็ Joni วันนี้จะมาอยู่ในรายการ Club Hi Friend แน่นอนเราจะตามไปดูนะครับว่าก่อนขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับทั้งหลุยทั้ง Joni นะครับเตรียมตัวอย่างไงแล้วผมก็จะถามด้วยว่าเอ้ยมีมุกอะไรมาโชว์ในคอนเสิร์ตหรือว่าเซอร์ไพรส์ที่เราแอบบอกได้ก่อนไหมเดี๋ยวผมจะถามมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับตามไปพร้อมๆกับ Club Hi Friend วันนี้ครับอดใจรอกันอีกแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะได้เจอทั้งคุณหลุยแล้วก็คุณ Joni แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปพักชม เอ็ม วี กันก่อนนะครับสำหรับใครคนไหนนะครับที่ชอบเพลงของเรานะครับอย่าลืมรหัสนี้แล้วกันครับดอกจันสามสามเก้าครับ Summer Party โหลดได้ทั้งเพลงเต็มเพลงรอสายแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเวอร์ชันอะคูเลเล่ผมว่าต้องใช้รหัสนี้ครับชัวร์ที่สุดครับดอกจันสามสามเก้าแปดแปดครับจะมีเวอร์ชันอูคูเลเล่เนี่ยให้เรามาฟังกันแหม summer แบบนี้นะเราก็หาเพลงเย็นๆฟังให้ร่างกายเนี่ยมันคงที่ตอนนี้พักก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะ
ลื่นลื่นระวังจะล้มนะลื่นลื่นมากไปไม่ดีนะลื่นลื่นลื่นมากเชื่อยากลื่นมากๆก็เชื่อยากเชื่อยากนะ ระวังจะล้มนะ มากไปไม่ดีนะ ลื่นมากเชื่อยากลื่นมากๆก็เชื่อยากเชื่อยากนะเชื่อไม่ได้หรอกเชื่อไม่ได้หรอกลื่นออกอย่างนี้จะให้เชื่อยังไงได้
สนับสนุนโดยอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ต
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้ว ใช่ครับช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยอิชิตัน Organic Green Tea ชาเขียวปลอดสารเคมีชาจากใจชงสุดฝีมือชาเขียวหนึ่งเดียวเท่านั้นจากคุณตันอิชิตันครับ ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ข้างในห้องซ้อมแล้วครับที่เราจะชมนะครับที่เราจะดูว่าเขาทำอะไรยังไงกันก่อนขึ้นคอนเสิร์ตนะครับเดี๋ยวไปเจอหลุยกับ Joni กันเลยเพราะตอนนี้เราอยู่ที่เบสร็อกแล้วครับเขามาซ้อมร้องกันที่นี่ครับ
อาการมันชาน้ำตาก็เลยเริ่มจะร้าว หน้าแตกจนเกินบรรเทาถูกเล่นเอาจนพังทั้งแถบใจ เล่นแบบเจ็บๆแตกทั้งใบหัวใจฉัน นอกอย่างเด็ดขาดก็เพราะเธอมาหลอกกัน ฉันต้องกลับจอดหยอดน้ำเกลือทุกวี่วัน ใจมันแตกแล้วเพราะเธอทำ อาการหนักช้ำจนปางตาย เตะตุตุปะกระปุ้งเต้นเจ็บเจ็บเจ็บ อีพูดเลิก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 อีพูดเลิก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 
ซูเปอร์แมนแบทแมนฮีแมนสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนแบทแมนฮีแมนวันเดอร์วูแมนจะทำยังไงล่ะ จะมีใครล่ะดูแลเธอ ซูเปอร์แมนแบทแมนฮีแมนสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนแบทแมนฮีแมนวันเดอร์วูแมนจะทำยังไงล่ะ จะมีใครล่ะเป็นเพื่อนเธอ อยากเป็นแค่นี้ เป็นแค่บริการ เหนื่อยเท่าไรยังทนได้ ทุ่มเทอย่างนี้ เธอก็คงเห็นใจ อาจรักเราสักวัน
และช่วงที่สองของเราในช่วงนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับอิชิตัน Organic Green Tea ชาเขียวปลอดสารเคมีชาจากใจชงสุดฝีมือชาเขียวหนึ่งเดียวเท่านั้นจากคุณตันอิชิตันครับโปรโมชั่นท่องเที่ยวสุดเจ๋งที่มีจำนวนรางวัลเยอะที่สุดถึงสามสิบแก๊งหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งกับอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโนสและในตอนนี้นะครับยังมีจำนวนรางวัลมากถึงยี่สิบห้าแก๊งหนึ่งร้อยที่นั่งรอคุณผู้ชมอยู่นะครับคุณตันอิชิตันเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบสุดหรูเลยกินดีอยู่ดีฟรีทุกอย่างไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแม้แต่บาทเดียวเลยครับและการไปเที่ยวครั้งนี้นะครับรับรองเลยว่าจะสนุกแล้วก็ฮาที่สุดครับเพราะว่าอิชิตันมีแขกสุดพิเศษนั่นก็คือพี่โน้ตอุดมนั่นเองครับเท่านั้นยังไม่พออิชิตันให้ช้อปปิ้งฟรีอีกแก๊งละ หนึ่งแสน บาทไปกันเป็นแก๊งแก๊งละสี่คนมูลค่ารางวัลละ สามแสนหกหมื่น บาทรวมมูลค่ารางวัลทั้งสิ้นทั้งหมดเลยมากกว่าสิบล้านบาทครับ แต่ขอเน้นเลยนะ ว่าต้องอิชิตันเท่านั้นนะอย่าหยิบผิดนะ ยี่ห้ออื่นหมดสิทธิ์ลุ้นนะครับไม่ได้นะไปร่วมกิจกรรมกับเขาไม่ได้กติกาง่ายๆเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดใต้ฝาหรือกล่องอิชิตันกรีนทีอิชิตันดับเบิลดริงก์แล้วก็ส่งมาที่นี่ครับตู้ปนสี่สิบสี่ปนสลาดพร้าวหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์ครับหรือว่ากล่องรับชิ้นส่วนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ได้ครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะฮะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นครับ
สนับสนุนโดยอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ต สนับสนุนโดย
อาจิโนโมโตะ Club Hi Friend Dream Date Dream Come True ที่เดียวที่จะทำให้ความฝันของคุณเป็นความจริง กับการออกเดทในฝันพร้อมกับคู่เดทที่คุณเป็นคนเลือกเอง แค่พิมพ์ดีๆ ตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณชื่นชอบ ผู้โชคดีประจำเดือนจะได้ไปเดทสุด Exclusive กับศิลปินที่คุณเลือก แล้วความคิดของคุณจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความฝันอีกต่อไป
อาการหนักช้ำจนบางตาย เจ็บๆแต่ถึงไปหัวใจฉันนอกยังเด็ดขาดก็เพราะเธอมาหลอกกัน ฉันต้องกลับจอดหยอดน้ำเกลือทุกวี่วัน ใจมันแตกแล้วเพราะเธอทำอาการหนักช้ำจนบางตายแต่นี่ ลื่นลื่นระวังจะล้มนะลื่นลื่นมากไปไม่ดีนะลื่นลื่นลื่นมากเชื่อยากลื่นมากๆก็เชื่อยากเชื่อยากนะ ระวังจะล้มนะ มากไปไม่ดีนะ ลื่นมากเชื่อยากลื่นมากๆก็เชื่อยากเชื่อยากนะเชื่อไม่ได้หรอกเชื่อไม่ได้หรอกลื่นออกอย่างนี้จะให้เชื่อยังไงได้เชื่อไม่ได้หรอกเชื่อไม่ได้หรอกลื่นออกอย่างนี้จะให้เชื่อยังไงได้ เห็นอยู่ก็รู้อยู่แต่เธอก็ยังทำคิดแต่จะลองบอกคำไหนไม่เคยจำแล้วพอเราเชื่อเธอก็เบื่อเธอก็ทิ้งไปลิ้นอันตรายให้แค่พบจงระวัง อ๋อปิด ไหลสินใจเธอสับเปลี่ยนเร็วนัก รักหลายคนจนนับไม่ได้กว่าจะรู้ว่าเธอลื่นอย่างกับปลาไหล รักแทบตายสุดท้ายหลุดมือ
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมายไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจ ให้เธอ เก็บรักษาเอาไว้ให้นาน เพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดี เพื่อนเอ๋ย
สนับสนุนโดย
อาจิโนโมโตะ สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ระหว่างที่รอทั้งคุณหลุยและคุณ Joni นะครับซ้อมร้องกันนะครับตอนนี้เรามารื้อฟื้นความหลังเกี่ยวกับ RAPTOR กันดีกว่าก่อนจะไปคอนเสิร์ตของเขาต้องมีข้อมูลของเขาก่อนครับ ถ้า RAPTOR เนี่ยถ้าพูดถึง RAPTOR เราต้องคิดถึง โรลเลอร์เบด เสื้อผ้าสีสัน ซีดีห้อยหลังช้างหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่สิ่งสิ่งแรกเลยครับที่ผมจะมายกมาพูดในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคิดถึง RAPTOR ต้องคิดถึงสิ่งนี้แน่นอนนั่นคือแฟชั่นครับแฟชั่นเกี่ยวกับเขาเนี่ยครับตั้งแต่อัลบั้มแรกครับโอ้โหช่วงนั้นก็เราจะใส่ชุดที่เป็นลายในหนังสือ comic การ์ตูนเนี่ยเยอะกันทั้งสังคมทั้งบ้านทั้งเมืองกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเสื้อของยี่ห้อมาเวลหรือสักอย่างเนี่ยครับยี่ห้อเดียวกับการ์ตูนเนี่ยนะครับเพราะว่าในเนื้อเพลงเขาก็มีทั้งซูเปอร์แมนแบทแมนฮีแมนอะไรแบบนี้นะครับ Wonder Woman ด้วยแบบนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการยกยอดซูเปอร์ฮีโร่มาแล้วก็กีฬา extreme ก็จะมาตอนนั้นครับแต่ในส่วนของแฟชั่นเนี่ยเสื้อเนี่ยต้องเป็นแบบอะไรแบบมีตัวการ์ตูนหน่อยพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเอ่อถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นสีสันครับอัลบั้มหลังจากนั้นเสื้อผ้าเป็นสีสันสีแบบสีสะท้อนแสงโดดๆเลยนะครับผมมีการใช้ซีดงซีดีมาห้อยตามตัวคล้ายๆแบบเอ่อเป็นสีสะท้อนแสงแบบนั้นผมใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดเนี่ยเข็มขัดห้อยกับคำว่า Warp Boy น่าจะมาพร้อมๆกันนะครับตอนนั้นนะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องมาครับเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นนั่นก็คือ สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนนะครับแฟนๆ RAPTOR ทุกคนเนี่ยอยากได้ไปไว้เก็บเป็นเจ้าของมากครับเออนั่นก็คือผมปอยของคุณ Joni นั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าประมูลใน eBay เนี่ยราคาน่าจะเป็นล้านบาทแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณ Joni เขาก็ไม่ได้มีอะไรให้อยู่บนศีรษะเท่าไหร่ นะครับผมก็เลยมีค่ามากขึ้นครับคุณ Joni ดูอยู่ว่าล้อเล่นนะไม่ได้ว่ากันนะคือจริงๆแล้วผมปอยครับเพราะตอนนั้นในสังคมเนี่ยการทำสีผมเนี่ยมันยากมากครับแล้วอยู่ดีคุณ Joni เนี่ยมีผมแบบเป็นไฟๆมาเลยตรงเนี้ยห้อยมาอย่างนี้เลยอ่ะแบบทำให้เราเห็นแล้วแบบเฮ้ย คือเราก็ยังมัธยมอยู่ตอนนั้นแล้วเราก็แบบเอออยากจะเป็นแบบเขาว่าแต่ก็ทำไม่ได้อะไรแบบนั้นเขาก็เหมือนเป็นเขาเรียกเป็นไอดอลของวัยรุ่นในยุคนั้นๆเหมือนกันนะครับก็ทำตามไอ้ไอ้นี่ผมปอยกับผมปอยกันไปครึ่งตำบลไอ้นี่เสื้อสีก็เสื้อสีกันไปครึ่งอำเภออะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับต่อเนื่องนะครับมาถึงอัลบั้ม Day Shock ครับก็จะมีแฟชั่นครับซึ่งนิยมจนมาถึงทุกวันนี้เหมือนกันเดี๋ยวนี้ผู้หญิงใส่อะไรกัน Big Eye Contact Lens แต่ตอนนั้นครับในอัลบั้ม Day Shock เนี่ยนะครับเเขาทั้งสองคนเนี่ยใส่ Contact Lens ครับแต่ไม่ใช่ Big Eye เลยแบบนั้นแต่เป็น Contact สีครับข้างหนึ่งสีหนึ่งข้างหนึ่งสีหนึ่งนะครับผมน้องๆหลายท่านก็ตอนนั้นโอ้โหไปหาซื้อกันใหญ่เลยเป็นที่หาซื้อแบบยากมากแต่ตอนสมัยนี้คงจะง่ายขึ้นแล้วล่ะและนี่ก็เป็นตำนานส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นนะครับของ RAPTOR เขานะครับที่ เป็นมรดกตกทอดมาจนถึงปัจจุบันก็มีบ้างที่ยังหลงเหลืออยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
สนับสนุนโดย Nestle Wafer กรอบสนุก
ฝากกันไว้ครับ ฝากกันไว้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงเต็มเพลงรอสายก็อย่าลืมรหัสดอกจันสามสามเก้าเขาไว้แล้วกันครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาครับน้องๆ ClubHiFriend ทุกท่านครับ เรายังเกาะติดสถานการณ์ RAPTOR นี้นะครับ เป็นการติดตาม RAPTOR ก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตกันนะครับ ยังต่อเนื่องกันอยู่ครับใน ClubHiFriend นะครับผม แล้วก็พบกันใหม่แล้วกันใน ClubHiFriend ครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้ครับ เจอกับผมโน้ตยังอยู่ที่เดิมแน่นอนครับ วันนี้ลากันไปขอบคุณมาก สวัสดีจ้ะ
ขอขอบคุณอิชิตันทัวร์ยกแก๊งตอนเที่ยวกับตันมันกับโน้ต ดอกจันสามสามเก้า Summer Party
ขอบคุณมากครับ อ่าผมก็
เออไปทำงานต่อฮะบาย
ความจริง หรือปลาไหลเนี่ยนะครับก็ผมก็อยากจะฝากบอกนะนะครับ ระวังนะครับ เป็นปลาไหลจริงๆนะไม่ปลาไหลน้องเนี่ย ปลาไหลครับปลาไหลจริงของแท้